สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จากการที่พวกเรานะครับผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากพรรคประชาชนนะครับเราได้มีการติดตามนะครับในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่สมัยที่พวกเรายังเป็นอดีตพรรคก้าวไกลนะครับมาจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันนะครับก็ตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อมวลชนไปตั้งแต่เมื่อ ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงปลายปีต่อเนื่องมาถึงช่วงต้นปีนะครับก็วันนี้นะครับพวกผมนะครับณัฐพงศ์ เปรมพูลสวัสดิ์นะครับก็ผู้แทนราษฎรนะครับกรุงเทพมหานครประเวศสะพานสูงนะครับแล้วก็ทางสสสุพนัส มีนชัยนันท์นะครับแล้วก็ทางสสธีรัชชัยพันธุมาศนะครับก็จะมาเป็นตัวแทนของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบเอ็ด เขตของพรรคประชาชนนะครับในการที่จะแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้านะครับในการติดตามนะครับการเปลี่ยนแปลงร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครดังกล่าว นะครับเนื่องจากว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นนะครับที่มีการขยายเวลามานะครับเพิ่งจะมีการสิ้นสุดลงนะครับไปเมื่อสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นการที่เรานะครับก็ยังคงยืนยันนะครับว่า ผังเมืองนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องอยู่อาศัยนะครับในผังเมืองรวมนี้นะครับไปอีกหลายปีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในทุกๆย่างก้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตื่นแต่เช้านะครับมาจนถึงการเดินทางไปทำงานไปเรียนหนังสือนะครับทานอาหารแล้วก็พบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะใช้ผังเมืองตัวเดียวกันนะครับในการที่จะเดินทางผ่านไปผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงจะยืนยันว่าเรื่องของผังเมืองนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งการแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับอยู่ทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะครับก็ส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของขั้นตอนนะครับแล้วก็ผลลัพธ์นะครับของกระบวนการในการจัดทำผังเมืองที่พวกเราได้มีการติดตามนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะแถลงโดยผมนะครับแล้วก็ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนที่จะเป็นการแถลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่เราจะต้องมีการติดตามแล้วก็จับตาต่อไปนะครับในส่วนนี้จะแถลงโดยทางสสสุพนัสนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับผ่านกระบวนการนะครับต่างๆทางนิติบัญญัติที่พรรคประชาชนจะมุ่งหน้าไปนะครับนั่นก็คือการที่จะแถลงโดยทางสสธีรัชชัยนะครับ สำหรับเรื่องของส่วนแรกนะครับผมเองก็จะขอเริ่มต้นนะครับจากเรื่องของเอ่อตัวการให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนนะครับแล้วก็กระบวนการในการวางและจัดทำผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครนะครับฉบับปรับปรุงครั้งที่สี่นะครับตามตามพรบผังเมืองฉบับปัจจุบันก็คือพรบผังเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับที่ในเว็บไซต์นะครับของโครงการนะครับก็จะมีลงรายละเอียดไว้ทั้งหมด สิบแปด ขั้นตอนนะครับก็ตามที่มีการฉายในสไลด์ณตอนนี้นะครับก็ จะเห็นนะครับว่าสำหรับขั้นตอนเนี่ยที่มีการ เป็นข่าวสู่สาธารณชนเนี่ยไปตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับช่วงเดือนมกราคมนะครับต่อเนื่องมาจากเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ห้านะครับก็คือการประชุมรับฟังความคิดเห็นและก็การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่หลังจากที่เรามีการจัดทำผังเมืองมาในช่วงของสี่ขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็ส่วนขั้นตอนที่ห้าเนี่ยที่เป็น ประเด็นที่ให้สังคมให้ความสนใจอย่างมากในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเราผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มีการเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะผลักดันให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสนใจมีความตื่นตัวแล้วก็มีความตื่นรู้นะครับกับเรื่องของผังเมืองนะครับที่อาจจะเป็นสิ่งที่แต่เดิมเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ได้รับความสนใจเป็นวงกว้างมากนักนะครับ ในเมื่อณช่วงเวลานั้นนะครับทางพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ให้ความสนใจกับเรื่องของผังเมืองเนี่ยเป็นวงกว้างมากนะครับก็ทำให้กรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็มีการตัดสินใจที่จะขยายเวลานะครับในการรับฟังความคิดเห็นนะครับจากเดิมหนึ่งเดือนนะครับกลายเป็นหกเดือนนะครับก็สุดท้ายเนี่ยก็มาสิ้นสุดนะครับในช่วงของสิ้นเดือนสิงหาคมในวันที่สามสิบสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการ จัดในเรื่องของเวทีนะครับในการรับฟังความคิดเห็นครบทั้งห้าสิบเขตนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการจัดโดยการแบ่งเป็นกลุ่มเขตนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมีการแบ่งมีการจัดในทุกๆเขตที่ของกรุงเทพมหานครครบทั้งห้าสิบเขตนะครับซึ่งในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นทั้งห้าสิบเขตนั้นนะครับพวกเราผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็คณะทำงานของสมัยนั้นเป็นอดีตพรรคก้าวไกลนะครับมาจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยพวกเราเองก็ได้มีโอกาสนะครับในการที่จะเข้าไปร่วมนะครับในการสังเกตการณ์ในเวทีรับฟังความคิดเห็นต่างๆในเขตที่พวกเรามีการรับผิดชอบอยู่นะครับซึ่งก็พบครับว่าในส่วนของเวทีรับฟังความคิดเห็นแต่ละเขตเนี่ยก็มีสิ่งที่ดีขึ้นและก็สิ่งที่น่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้นะครับสำหรับสิ่งที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราเองก็เห็นว่านะครับทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีการยอมที่จะขยายเวลาให้มากขึ้นแล้วก็มีการขยายเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจนครบห้าสิบเขตนะครับแล้วก็ในกระบวนการภายในแต่ละเวทีเนี่ยนะครับก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะทั่วถึงนะครับไม่มีการรวบรัดขั้นตอนต่างๆแล้วก็ไม่ได้มีการจำกัดในเรื่องของการแสดงความเห็นของประชาชนในแต่ละ เวทีนะครับรวมถึงเรื่องของเอกสารต่างๆก็มีครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นตัวของ soft file นะครับหรือว่าเป็นตัวของ hard copy ที่เป็นตัวของแผ่นกระดาษก็ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็ในส่วนที่ยังควรที่จะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับนั่นคือเรื่องของการที่เวทีรับฟังความคิดเห็นที่เราไปร่วมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีที่มีผู้เข้าร่วมค่อนข้างน้อยนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ยังได้รับทราบนะครับในข่าวสารต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในแวดวงที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับในหลายๆเวทีเนี่ยมีผู้เข้าร่วมเนี่ยเพียงแค่สามสิบคนยี่สิบคนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นหน่วยงานเป็นหลักด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ชุมชนที่จดทะเบียนตามกทมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวทีที่เป็นพี่น้องประชาชนในสาธารณะเนี่ยอาจจะยังมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูลอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับกับเรื่องของเนื้อหาในการที่จะพูดคุยกันณเวทีต่างๆนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเชิงเทคนิคแล้วก็มีความเข้าใจได้ยากของพี่น้องประชาชนอยู่พอสมควรนะครับก็คิดว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ควรที่จะให้ในเรื่องของความรู้หรือว่าควรที่จะอธิบายให้มีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนอย่างไรนะครับในส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่านอกจากเรื่องของการที่พวกเราเนี่ยมีการติดตามนะครับในเรื่องจนกระทั่งเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการยอมที่จะขยายเวลาในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับก็ยังมีอีกหลายประเด็นครับที่เป็นประเด็นในเชิงของเนื้อหานะครับที่ พี่น้องประชาชนเรียกร้องนะครับจนกระทั่งเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริงได้นะครับก็ แน่นอนนะครับในตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของกรณีของการขยายถนนนะครับในส่วนของการขยายถนนนะครับในเรื่องของโครงการต่างๆที่มีการขยายถนนนะครับก็จะมีถนนสายกกับถนนสายขอนะครับซึ่งถามว่าถนนสายกถนนสายขอคืออะไรก็แน่นอนเป็นเรื่องของขนาดเขตทางนะครับก็สายกเนี่ยถามว่าตามแผนที่เนี่ยนะครับจะปรากฏเป็นสีส้มนะครับแล้วก็สำหรับถนนสายขอเนี่ยก็จะปรากฏนะครับเป็นขนาดเขตทางสิบหกเมตรนะครับเป็นสีแดงนะครับก็จะอยู่ในตัวของแผนผังโครงโครงการนะครับโครงข่ายคมนาคมขนส่งนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาในช่วงที่เป็นกระแสข่าวในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็จะพบว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้ที่ให้ความสนใจในประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็พบว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยในตัวของโครงการหลายๆโครงการถนนโครงการขยายถนนเนี่ยหลายโครงการที่ปรากฏในตัวผังนะครับก็หลายเส้นทางเนี่ยอยู่ในผังมานานหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการคืบหน้านะครับในเรื่องของการที่จะพัฒนาให้เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะไม่มีทางที่จะดำเนินการได้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนเองก็มีความกังวลใจนะครับว่า ประชาชนที่มีกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยหรือว่ามีที่พักอาศัยเนี่ยอยู่บริเวณที่เป็นถนนนะครับเหล่านี้นะครับก็มีความกังวลใจว่าตัวเองจะถูกรอนสิทธิ์หรือว่าจะถูกเวนคืนหรือไม่นะครับก็เป็นคำถามที่พวกเรานะครับได้สอบถามในทุกๆเวทีนะครับทางพี่น้องประชาชนเองก็ติดตามในทุกๆเวทีนะครับก็พบว่านะครับในกรณีนี้นะครับก็ทางผู้แทนนะครับจากสำนักวางผังและพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้มีการยืนยันนะครับในทุกๆเวทีนะครับว่าในส่วนของถนนสายเดิมขยายนะครับที่เป็นถนนสายกและถนนสายขอที่ประชาชนไม่เห็นด้วยนะครับทางกรุงเทพมหานครจะยกเลิกทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นคำยืนยันจากทางกรุงเทพมหานครนะครับในทุกๆเวทีของการรับฟังความคิดเห็นนะครับว่าจะยกเลิกนะครับในส่วนของถนนเดิมขยายสายกและสายขอที่ประชาชนไม่เห็นด้วยนะครับก็แล้วก็ส่วนเรื่องของโครงข่ายคมนาคมเนี่ยก็จะไปปรับปรุงโครงข่ายนะครับในในบริเวณที่สามารถที่จะพัฒนาจนเกิดขึ้นจริงได้ นะครับแล้วก็ ก็จะมี อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็จะเป็นประเด็นนะครับในเรื่องของถนนถนนเนี่ยจบไปนะครับก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับแผนผังการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับก็ที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้ก็แน่นอนว่าจะมีเรื่องของพื้นที่รับน้ำนะครับพื้นที่เขียวลายพื้นที่อนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรมนะครับในพื้นที่กรุงเทพตะวันออกนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่าอยู่ในบริเวณเขตมีนบุรีลาดกระบังแล้วก็หนองจอกนะครับก็เป็นเขตของทางสสธีรัชชัยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่มีการพูดถึงกันมากว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยถูกใช้จริงหรือไม่หรือว่าเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ในส่วนนี้นะครับเท่าเท่าที่เราได้รับทราบนะครับจากทางกรุงเทพมหานครเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยล่าสุดนะครับก็มีแนวคิดนะครับที่จะปรับปรุงตัวผังนะครับในการที่จะลดเรื่องของขนาดความกว้างของของตัวของพื้นที่เขียวลายนะครับจากเดิมเนี่ยความกว้างห้ากิโลเมตรนะครับก็จะลดมาเหลือประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้ระบายน้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้แทนของกรุงเทพมหานครก็ได้ให้ข้อมูลในหลายๆเวทีนะครับเนื่องจากว่าตรงนั้นก็มีข้อติดขัดหลายประการที่ทำให้ไม่สามารถใช้งานจริงได้อย่างเช่นเรื่องของการที่การใช้ประโยชน์ที่ดินในบริเวณนั้นก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ ส่วน ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่หกนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการประมวลผลนะครับนำความเห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ยไปประมวลผลต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้มีการปรับปรุงนะครับในส่วนของร่างผังเมืองรวมฉบับนี้นะครับแล้วก็นำเรื่องของการพิจารณาเข้าไปในชั้นของคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมนะครับแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นนะครับจากกรมโยธาธิการและผังเมืองและคณะกรรมการผังเมืองจังหวัดต่อไปนะครับก็แล้วหลังจากนั้นครับถามว่า พี่น้องประชาชนนะครับที่อาจมีข้อสงสัยนะครับว่าท่านจะได้เห็นตัวผังใหม่เมื่อไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าตัวผังที่พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับในตัวใหม่ที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเปิดออกมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นจะอยู่ในขั้นตอนของการปิดประกาศ เก้าสิบ วันนะครับก็จะอยู่ในขั้นตอนที่สิบนะครับตามแผนผังนี้นะครับแล้วก็ซึ่งก็คือว่าภายหลังจากที่มีการปรับปรุงเรื่องของกรุงเทพมหานครเนี่ยปรับปรุงตัวผังแล้วนะครับแล้วก็ภายหลังการพิจารณาของคณะกรรมการต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการปรากฏออกมาว่าความเห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีการนำไปใช้ในการปรับปรุงหรือไม่นะครับมีการนำไปมีส่วนในการที่จะปรับปรุงตัวผังใหม่หรือไม่นะครับหรือว่าจะให้ตัวผังใหม่จะเห็นเนี่ยจะเห็นได้เนี่ยก็คือในขั้นตอน เก้าสิบ วัน ซึ่งถือว่าในขั้นตอนที่สิบเนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมนะครับตามพรบผังเมืองนะครับแล้วก็หลังจากขั้นตอนที่สิบแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของกระบวนการภายในทั้งหมดนะครับในการพิจารณานะครับก็หมายความว่าหลังจากขั้นตอนที่สิบแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสมการนี้อีกต่อไปนะครับก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามนะครับแล้วก็มีการจับตาในเรื่องนี้ต่อไปว่ารายละเอียดของขั้นตอนที่สิบเนี่ยในช่วงปิดประกาศ เก้าสิบ วันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในส่วนของการเปลี่ยนแปลงตัวของประเด็นที่จะมีการติดตามต่อเนี่ยนะครับก็รายละเอียดลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นทางสสสุพนัสมีนชัยนันท์นะครับก็จะเป็นผู้แถลงในลำดับถัดไปครับ